สวัสดียามเย็นนะคะ นี่นะคะ ในนา มันจะเป็นขี้แดดนะคะ ขี้แดด พอเวลามันลอยขึ้นมามันก็จะปิดข้าวหมดเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นนาที่ลุ่มนะคะ ต้องช้อนออกนะคะ แล้วก็ข้าวจะได้โผล่ขึ้นมานะคะ ไม่งั้นข้าวก็จะไม่โผล่นะคะ ดูดิ โอ้ เต็มไปหมดเลยนะคะ นู่นยันนู่นเลยนะคะ ดูแดด 6 โมงแล้วแดดนะคะ เยอะมาก สงสารข้าวเลย ข้าวคงหายใจไม่ออกเนาะ เป็นทุกปีนะคะ ตรงเนี้ยเป็นทุกปี เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มนะคะ เป็นที่ลุ่ม เนี่ย มันเป็นก้อนก้อนเลย บ้านใครเป็นเหมือนปุ๊กมั่ง เป็นนาเหมือนนาปุ๊กมั่งเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย มันจะเป็นแหนมันก็ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นขี้แดด ขี้แดดเนี่ยนะคะ ไม่งั้นแบบว่าถ้าไม่ช้อนขึ้นก็ต้องตีให้มันแบบว่าแตกนะคะ ดู โอ้โห สงสารข้าวจัง ดูนะคะ เป็นหมดนะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นที่แบบว่าที่ลุ่มนะคะ ข้าวอยู่ใต้น้ำนะคะ ข้าวอะ แต่ว่ามันไม่โผล่ น้ำมันลึก ตรงนี้จะเป็นทุกปีนะคะ ดู โอ้โห ไปยันนู่นเลยนะคะ ต้องเอาอะไรมาช้อนออกนะคะ เนี่ย มันเป็นเหมือนฟอง ฟองอากาศ ฟองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตักมาแล้วก็จะมาเป็นแผ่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 นเลยนะคะ กบข้าวหมดเลยนะคะ ค่ะ นี่เดี๋ยวปุ๊กก็จะช้อนนะคะ ช้อนให้ดูอะ อุ้ยแม่ เนี่ยค่ะ มันเป็นฟอง เป็นฟองแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอง ลื่นเลย นี่นะคะ เป็นฟอง ฟึบ เนี่ยค่ะ ต้องช้อน ถ้าไม่ช้อนเดี๋ยวข้าวมันจะนั่น มันรัดข้าวอีกนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ปุ๊กช้อนไปมั่งแล้ว สวยไหม พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะคะเราก็ ช้อน ไป ตอนนั้นช้อนแหน ตอนนี้ก็มาช้อน ขี้แดดนะคะ ไม่งั้น มันก็จะรัดข้าวนะคะ ข้าวก็จะไม่โต อึ๊บ เยอะมาก เป็นฟองฟองเลยนะคะเนี่ย เป็นฟองแบบนี้เหมือนฟองตะไคร่น้ำก็คล้ายๆฟองตะไคร่น้ำนะคะ นี่นะคะ ปุ๊กช้อนไปมั่งแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า นี่ ขึ้นมาปุ๊บ นี่นะคะ มันไม่มี ขาตั้งกล้อง มือเดียว ปูก็มากินข้าวอีกนะคะปูคุณปู นี่ กินข้าวเยอะเลยนะคะคุณปู ใบข้าว ไอ้นี่เลย ศัตรูเยอะซะเหลือเกินข้าว ดูสิเนี่ย นี่นะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวปุ๊กขอ ช้อนอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ตะวันจะตกดินแล้ว นี่นะคะ ช้อนไปได้เยอะแล้วล่ะ นู่นนะคะ ช้อนไปได้เยอะแล้ว ค่ะเดี๋ยวปุ๊กจะ ช้อนใหม่นะคะ ช้อนอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเช้าก็มาช้อนใหม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขอตัวแป๊บนึงก่อนนะคะช้อนให้หมดก่อนตรงนี้ สักแปลงหนึ่งก็ยังดีนะคะค่ะเดี๋ยวปุ๊กช้อนใหม่นะคะ ช้อนขึ้นให้หมดนะคะปุ๊กว่ามันเก็บงานละเอียดกว่านะคะปุ๊กลองตีเอานะคะตีให้ฟองอากาศมันแตกนะคะ ฟองอากาศมันแตกมันก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าดูสิมันก็ นี่เห็นไหม ถ้าเราตีไม่ละเอียด มันก็ จะมาเกาะกันอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเราช้อนขึ้นมานะคะเราเก็บงานมันจะสะอาดกว่าแล้วก็เรียบร้อยกว่านะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่เช้านะคะ สายๆก็คงจะเสร็จแล้วอันนี้ ไม่รู้ว่ามีตรงอันไหนอีกหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ยังแบบเต็มเลยนะคะ ช้อนว่าช้อนขึ้นมันดูสะอาดกว่านะคะ ข้าวอยู่ใต้น้ำนะคะ ข้าวกำลังพุ่งขึ้นมานะคะ ตรงนี้มันสูง น้ำมันสูงนะคะ ต้องปล่อยน้ำออกไปอีก ข้าวจมอยู่ใต้น้ำค่ะ เพราะว่าที่มันลุ่มนะคะ แต่ตรงนู้นข้าวโผล่ขึ้นหมดแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้ทุกปีค่ะ แต่ตรงนี้ก็ได้ผลผลิตดีทุกปีนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาเที่ยวตักขี้แดด ตีขี้แดด ตีฟองอากาศนะคะ ในน้ำในนานะคะ ค่ะ กับทุ่งนายามเย็นยามเย็นนะคะ กับน้ำเย็นๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ รับลมเย็นๆนะคะ ข้าวมองไกลๆนี่สวยนะคะ อุ้ยรองเท้าอยู่นู่น เดี๋ยวไปเอาเกิบก่อนนะคะ เกิบอยู่นู่นนะคะ มืดแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศยามเย็นเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้พามาลุยนี่ค่ะ ฟองอากาศนะคะ ค่ะ พามาลุยฟองอากาศนะคะ คลิปนี้ก็ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาทุ่งนาใหม่นะคะ เราก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ